สวัสดีครับกระผมนายเครือวัลย์ม
สวัสดีครับ
6/1 เลขที่ 1ครับ
สวัสดีครับกับผมนายวิภพแก้วปานกันชั้นม.6/1 เลขที่ 11 ครับ
ครับวันนี้เราจะมานำเสนอโจทย์การแจกแจงทวินามนะครับ
โจทย์นะครับ ตัวอย่างที่ 10 ครับ ให้ตัวแปรสุ่ม x คือจำนวนครั้งนะครับ ที่ลูกเต๋าขึ้น 5 แต้มครับ จากการทอยลูกเต๋าที่เที่ยงตรงครับ 1 ลูก 7 ครั้งครับ 1 นะครับ จงพิจารณาว่าการแจกแจงความน่าจะเป็นครับของตัวแปรสุ่ม x เป็นการแจกแจงแบบทวินามหรือไม่นะครับ 2 จงหาความน่าจะเป็นนะครับ ที่ลูกเต๋าขึ้น 5 แต้มเป็นจำนวน 5 ครั้งครับ ข้อที่ 1 วิธีทำนะครับ เป็นการแจกแจงแบบทวินามครับ เนื่องจาก 1 มีการทดลองซ้ำนะครับ 7 ครั้งครับ โดยมีความน่าจะเป็นเหมือนเดิมทุกครั้งครับ 2 การทดลองแต่ละครั้งนะมีผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ 2 อย่างครับ คือสำเร็จและไม่สำเร็จครับ โดยโอกาสที่สำเร็จนะครับคือ p เท่ากับ1ส่วน6เท่ากับ 0.67 ครับ และโอกาสที่ไม่สำเร็จนะครับคือ1ลบ p เท่ากับ5ส่วน6เท่ากับ 0.83 ครับ 3 นะครับ การทดลองแต่ละครั้งเป็นอิสระต่อกันครับ
ข้อ2นะครับจงหาความน่าจะเป็นที่ลูกเต๋าขึ้นแต้ม5เป็นจำนวน5ครั้งครับเราก็วิธีทำนะครับความน่าจะเป็นที่ลูกเต๋าจะขึ้นแต้ม5เป็นจำนวน5ครั้งนะครับก็คือ px เท่ากับ5ครับซึ่งเราก็จะตั้งสูตร n เลือก x คูณกับ p ยกกำลัง x แล้วก็คูณกับ1ลบ p ยกกำลัง n ลบ x ครับก็จะได้เป็น7เลือก5คูณด้วย1ส่วน6ยกกำลัง5แล้วก็คูณด้วย1ขออภัยครับแล้วก็คูณด้วย5ส่วน6ยกกำลัง2ครับ แล้วเราคิดเลขออกมานะครับจะได้เป็น21คูณกับ 0.00013 ครับแล้วก็คูณกับ 0.694 ครับคิดเลขออกมาได้แล้วจะได้เป็น 0.0019 ครับดังนั้นความน่าจะเป็นที่ลูกเต๋าขึ้นแต้ม5เป็นจำนวน5ครั้งนะครับก็คือ 0.0019 ครับผม พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ